การที่นายทักษิณหรือนายโทนี่ คิดจะหาบ้านเช่าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น นะครับเพื่อลี้ภัยทางการเมืองบอกไม่ต้องคิดนะครับ ผมว่ามองว่านายทักษิณเนี่ยเป็นคนฝันกลางวันและพูดจา สับสนแล้วก็ผมว่าสติสตัง ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ผมกลับมองว่าบ้านเช่าหลังนี้เนี่ยควรจะเก็บไว้ให้ครอบครัวลูกหลานชินวัตรมากกว่า หรือไม่แน่โอกาสข้างหน้า ลูกสาวคุณทักษิณอาจจะได้ไปอยู่ ที่ดูไบกับคุณพ่อคุณอาตามไปอยู่ด้วยกัน การที่นายทักษิณหรือนายโทนี่ คิดจะหาบ้านเช่าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น นะครับเพื่อลี้ภัยทางการเมืองบอกไม่ต้องคิดนะครับ ผมว่ามองว่านายทักษิณเนี่ยเป็นคน ฝันกลางวันและพูดจา สับสนแล้วก็ผมว่าสติสตัง ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ผมกลับมองว่าบ้านเช่าหลังนี้เนี่ยควรจะเก็บไว้ให้ครอบครัวลูกหลานชินวัตรมากกว่า หรือไม่แน่โอกาสข้างหน้า ลูกสาวคุณทักษิณอาจจะได้ไปอยู่ ที่ดูไบกับคุณพ่อคุณอาตามไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ครอบครัวอย่างมีความสุขด้วยกันไปถือพาสปอร์ตต่างชาติด้วยกันไปได้สัญชาติ ต่างประเทศด้วยกันใครจะไปรู้ในอนาคตข้างหน้าควรจะเก็บบ้านเช่าหลังนี้ ไว้ให้ลูกสาวตัวเองจะเหมาะสมกว่าหรือไม่นะครับโดยเฉพาะไม่แน่อนาคตข้างหน้า น้องอุ๊งอิ๊งอาจจะได้ไปอยู่กับคุณพ่อคุณอาด้วย ส่วนเรื่องที่คิดว่านะครับจะให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ได้ไปอยู่ต่างประเทศนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยคิดทำผิดกฎหมาย และไม่เคยมีคดีโกงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ภายใต้กฎหมายยึดหลักกฎหมายไม่เคยคิดทุจริตคอร์รัปชันโกงกินบ้านโกงกินเมืองดังนั้นเรื่องคดีนะครับจึงไม่เคยมีความผิดใดๆ และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหนีคดีโกงไปอยู่ต่างประเทศ ส่วนเรื่องคิดว่าคนจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่พยายามจะให้ไปถามบิ๊กป้อมนั้นก็อยากจะบอกว่าบิ๊กป้อมหรือลุงป้อมนั้น กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่นั้นมีความรักความผูกพันพี่น้องเขาตายแทนกันได้ไม่มีวันทรยศหักหลังกันความเป็นพี่เป็นน้องนั้นเขาเหนียวแน่น คุณทักษิณไม่ต้องมายุแยงตะแคงรั่วหรือมาต้องการให้พี่น้องนะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือแตกคอกันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะคนไทยก็รู้ดีว่าสามปอนั้นรักกันมาก สนิทแน่นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไม่มีวันที่สามปอจะมีวันแตกหักกันอย่างเด็ดขาด สิ่งที่คุณทักษิณหรือนายทักษิณพูดออกมานั้นน่ะ ก็พี่น้องประชาชนก็รู้เช่นเห็นชาติว่าพูดอะไรออกมา มันก็เป็นแค่คำพูดเพื่อที่จะให้เกิดความแตกแยกหรือความวุ่นวายในบ้านเมืองหรือไม่ก็พิจารณากันดูนะครับคำพูดที่คุณทักษิณจะกลับประเทศไทยผมคิดว่ายังไงก็กลับไม่ได้หรอกครับเพราะว่านะครับสมุนคงไม่มีปัญญาที่จะพากลับได้และไม่มีวันที่ เพื่อไทยจะกลับมา นำพาคุณทักษิณกลับสู่ประเทศไทยได้อย่างแน่นอนกลับมาได้ทางเดียวครับคือกลับมาติดคุก